ขยายพันธุ์หน่อไม้ไผ่เลี้ยงหวาน ทำยังไง เลือกเหง้าพันธุ์แบบไหนถึงจะดี อยู่บริเวณไหนของกอที่ดีที่จะเป็นเหง้าพันธุ์ได้ และท้ายคลิปผมจะพูดถึงเรื่อง ช่องทางการตลาดของหน่อไม้ไผ่เลี้ยงหวาน ไปรับชมกันได้เลยครับ นี่เป็นกอไผ่เลี้ยงหวาน ที่ผมจะขุดไปทำเหง้าพันธุ์ในวันนี้นะครับผม วิธีการเลือกเหง้านะครับผม เราต้องเลือกเหง้า บริเวณที่อยู่ริมกอนี่นะครับผม คือริมกอรอบนอก นะครับผมขอบรอบข้างนอกนี่ ทำไมต้องเลือกบริเวณขอบข้างนอกเพราะว่าขอบข้างนอกเนี่ย จะเป็นเหง้าพันธุ์ ที่อายุน้อยนะครับผมเราจะไม่เลือกเหง้าพันธุ์ที่อยู่ข้างใน แบบนี้นะครับผมเพราะว่าข้างในเนี่ยมันเป็นลำที่แก่แล้วเป็นเหง้าที่แก่เพราะฉะนั้น เหง้าที่แก่เนี่ยมันจะให้ ตามันจะไม่ค่อยดีคือตาของหน่อมันจะไม่ค่อยดีแล้วการผลิตหน่อเนี่ย มันก็จะไม่ดีนะครับผมหน่อมันจะออกน้อยเพราะว่าตามันมีอายุเยอะ ดังนั้น เราก็ควรเลือก เหง้าพันธุ์ที่อยู่บริเวณรอบนอกที่อายุน้อยๆนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มขุดเอาเหง้าพันธุ์ไปปลูกนะครับผม เอาไปชำในถุง นะครับ เรามาดูกันครับผมเหง้าพันธุ์ที่ผมขุดมาแล้วนะครับผมหน้าตาเป็นยังไง ครับ นี่นะครับ ตาของหน่อพันธุ์นะครับผมมันจะมีตาใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม นะครับ อย่างหน่อนี้มีอยู่ถึง5ตา นะครับผม ตาที่เป็นตุ่มสีเข้มๆนะครับผมนะเป็นกลมๆนะครับผมนี่คือตาของหน่อพันธุ์ นะครับผม เป็นตาที่ ต่อไปเนี่ยมันจะแทงหน่อขึ้นมานะครับผม นี่คือลักษณะหน่อที่ดีนะครับผมเราสังเกตได้นะครับผมหน่อเนี้ย ผมเพิ่งหักหน่อเอาไป นะครับผมเพิ่งหักหน่อเอาไปขายนะครับผมมันจะอายุน้อยอยู่นะครับผมแล้วมันจะเป็น ต้นพันธุ์ที่ดีที่เราจะเอาไปปลูกนะครับผม นะครับอันนี้มาดูอีกหน่อหนึ่งอันนี้อาจจะเล็กหน่อย นะครับผม นะครับเนี่ยมีตานะครับ นะครับตา ที่เป็นตรงกลมๆนะครับผมตาของมัน นะครับนี่ครับตานะครับ ตาของกิ่งพันธุ์ โอเคครับ เดี๋ยวจะมา ดูวิธีการชำลงถุง ตอนนี้เรามาถึงวิธีการ เตรียมดินสำหรับเพาะชำนะครับผม ว่าดินเพาะชำของผมเนี่ย ประกอบด้วยอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือดินนะครับผม เราใช้ดิน นะครับผมและอันนี้แกบดำ นะครับผมแกบดำ นะครับ สาเหตุที่ใช้แกบดำเนี่ย คือความหยาบของแกบดำเนี่ย มันจะช่วยให้ดินในถุงเนี่ย พอเราผสมกันแล้วมันจะช่วยให้ช่องว่างช่องอากาศในถุงชำเนี่ย มันมีรูอากาศเยอะขึ้นเพราะว่า ความละเอียดของแกบดำเนี่ย มันหยาบกว่าดินเพราะฉะนั้นมันก็จะพอมีช่อง ของอากาศเข้าไปในถุงได้นะครับทำให้ รากพืชเนี่ยได้อากาศนะครับผม และอย่างที่3นะครับผม เป็นปุ๋ยหมักนะครับผม ปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยคอกก็ได้ครับผมปุ๋ยคอกก็คือ ขี้วัวที่เราหมักเอาไว้นานๆหรือมูลสัตว์ชนิดใดก็ได้ที่เราหมักไว้นานๆก็เอามา ผสม นะครับสำหรับมูลสัตว์เนี่ย ก็ให้น้อยกว่าดินกับแกบดำในอัตรา3:1นะครับผมก็คือ ดิน3แกบ3แล้วก็ใช้ปุ๋ยหมักแค่1ส่วนนะครับผม เสร็จแล้วเราก็เอามาผสมเคล้ารวมให้เข้ากันนะครับผม เดี๋ยวผมจะ เอามาเคล้ารวมให้เข้ากัน หลังจากเราผสมดินให้เข้ากันหมดแล้วเนี่ย เราก็ เอาดินมาใส่ถุงนะครับผมถุงที่เราจะใช้เนี่ย ขนาด7x10นะครับผมขอโทษนะครับขนาด4x10นะครับ ขนาด4x10 นิ้ว หรือขนาดที่ใกล้เคียงก็ได้นะครับผม เอาขนาดที่ใกล้เคียงไม่ต้องเป๊ะนะครับผมขนาดที่เข้าเคียงก็ได้ใกล้เคียงก็ได้ นะครับผม เราก็กรอกดินใส่ถุงนะครับผม โอเคครับตอนนี้เรากรอก ดินใส่ถุงกันแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็จะมา เอาเหง้าลงถุงนะครับผมก็ไม่ยุ่งยากนะครับผม เรากรอกดินไปแล้วเนี่ย เราก็เอาเหง้า นะครับ ใส่เข้าไปในถุงได้เลยนะครับ ก็ให้เหลือไม่ต้องมิดมากเหลือไว้นิดหน่อยนะครับผมให้เหลือ นะครับผมเนี่ยให้ ส่วนบนของเหง้าเนี่ยโผล่จากถุงนิดหน่อยนะครับผมใช้วิธีเอามือจกเข้าไปในถุงนะครับผมแล้วก็แทงเหง้าลงไปในถุงนะครับ นี่ครับง่ายๆมาก นะครับ นี่ครับ แหวกดินลงแล้วก็แทงเหง้าลงไป นะครับ โอเคนี่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับ เหง้าที่ผมเอามาชำใส่ถุงไว้นะครับผม นี่ครับบางเหง้านี่ก็เริ่มแตกหน่อออกมาแล้วนะครับผม เริ่มแตกหน่อออกมาแล้ว นะครับผมนี่นะครับผม เริ่มแทงหน่อออกมาแล้ว นะครับผม โอเคก็เป็นเสร็จสิ้นนะครับผมสำหรับการขยาย ต้นพันธุ์ไผ่เลี้ยงหวานโดยใช้เหง้านะครับผม อันนี้ต้นพันธุ์ที่ผม ชำไว้แล้วก็เริ่มโตแล้วนะครับผมนี่แค่เดือนเดียวนะครับผม นี่ต้นพันธุ์พวกนี้อายุแค่เดือนเดียว นะครับผม อายุแค่เดือนเดียว นะครับ กิ่งพันธุ์พวกนี้พร้อมปลูกแล้วนะครับผม พร้อมปลูกแล้ว นะครับผม ส่วนต้นพันธุ์เนี่ยเพิ่งชุดนี้ก็เพิ่งจะเริ่มทำ นะครับ ก็เอาไปลองทำดูนะครับผม ที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นคลิปนะครับผมว่า ไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยทิศทางการตลาดเป็นยังไง นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆ ทราบกันพร้อมกันตรงนี้เลยว่า ไผ่เลี้ยงหวานเนี่ย เป็นไผ่ที่ ไม่ค่อยมีนิยมคนปลูก เพื่อนำไปขายในตลาดชุมชนนะครับ ผมสำรวจมาหมดแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตลาดนัดตลาดสดในอำเภอ ตลาดนัด บริเวณต่างๆโดยรอบของชุมชนทุกๆชุมชนหลายชุมชนนะครับผม ไม่ค่อยมีไผ่เลี้ยงหวานเอาไปขายนะครับผม ส่วนใหญ่แล้วไผ่ที่มีอยู่นะครับผมที่เอาไปขายเนี่ยหน่อไม้ที่มีอยู่ที่เอาไปขายเนี่ย จะเป็นไผ่กิมซุง แล้วก็ หน่อไม้บง อาจจะมีหลายสายพันธุ์นะครับผมหน่อไม้ไผ่กิมซุงกับหน่อไม้บงเนี่ยมีครับคนปลูกกันเยอะแล้วนะครับผมแต่ไผ่เลี้ยงหวานเนี่ย ยังไม่ค่อยมีคนนิยมไปปลูกกัน นะครับผม ดังนั้น เพื่อนๆที่อยากจะปลูกอยากทำเกษตร ในเริ่มต้น จะได้ไม่ผิดหวังในด้านการตลาดเนี่ยปลูกออกมาแล้วก็ขายไม่ได้ขายไม่หมดเนี่ย ให้เพื่อนๆเลือกปลูกไผ่เลี้ยงหวานนะครับผม เพราะว่าผมเป็นคนที่ปลูกเองและเอาไปขายเองสำรวจตลาดมาแล้วนะครับผมว่า ไผ่เลี้ยงหวาน ยังไม่ค่อยมีคนนิยมปลูก จึงไม่ค่อยมีผลผลิตออกตามท้องตลาดนะครับผมเพราะว่าความแตกต่างของ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงหวานเนี่ยเขานิยมเอาไปจิ้มน้ำพริก เอาไปทำซุปหน่อไม้ ส่วนไผ่ กิมซุงไผ่บง พวกเนี้ยหน่อมันใหญ่เขานิยมเอาไปต้ม แล้วก็เอาไปแกงนะครับผมความแตกต่างในการประกอบอาหารนี่มันต่างกันดังนั้น บางคนที่อายุ 30-40 ขึ้นไปที่เบื่อที่จะทานอาหารสัตว์เนี่ย เมนูแรกเขาที่เขาจะคิดถึงก็คือ น้ำพริก นะครับผมเพราะนั้นน้ำพริกเนี่ย ก็ต้องมีผักแก้มดังนั้นถ้าเขาเห็นหน่อไม้ต้มของไผ่เลี้ยงหวานไปขายในท้องตลาดเนี่ย เขาจะเลือกซื้อนะครับผมเพราะนั้นเป็นช่องทาง ที่ผมค้นพบมาเองนะครับผมจากการทดลองปลูกและทดลองขายเองนะครับผม ดังนั้น ผมจึงมั่นใจว่าไผ่เลี้ยงหวานถ้าปลูกในช่วงนี้แล้วตลาดมีอนาคตแน่นอนนะครับผมแต่ไม่ต้องปลูกเยอะนะครับผม ปลูกอย่าให้เกินสัก1ไร่2ไร่เนี่ยพอประมาณนะครับผมอย่าปลูกเป็น5ไร่10ไร่นะครับผมเดี๋ยวผลผลิตมันจะล้นนะครับผมมันจะขายไม่หมดดังนั้นนะครับผม ปลูกเพื่อพอป้อนตลาดในชุมชนพอผมถือว่า1ไร่ถึง2ไร่เนี่ย มากเพียงพอนะครับผมก็ปลูกไว้3งานนะครับผมปีนี้เพิ่มแปลงปลูกไปอีก1ไร่ นะครับผม ก็จะหยุดแค่นี้แหละครับผมถ้าตลาดมัน มันไม่ขยายไปมากกว่านี้นะครับผมก็จะไม่ปลูกเพิ่มนะครับผม ดังนั้นวิธีการปลูก เราก็ควรจะเลือกปลูกในระดับที่พอประมาณไม่ปลูกจนเยอะเกินไป นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ มีสาระนิดหน่อยเกี่ยวกับการปลูก การขยายพันธุ์ไผ่เลี้ยงหวานและก็ พูดถึงเรื่องช่องการตลาดที่จะบอกว่า ให้เพื่อนๆลองไปปลูกดีเพราะว่าตลาดมันยังมีอนาคต ถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ